เธอก็ต้องบอกมัน ให้มันระวังนะ
ใช่
เสียค่าไฟถอน ถ้ามาเสียอยู่เซเว่น
ครับ
อันนี้ก็เนี่ย รับสมุดนำถอน
ปู่ดูสิ
เก็บปั๊บไหม
งูกัด
รับสมุดนำถอนเงินนำ10,000
งูกัดไอ้จ้าค่ะปู่
เหรอคะ
ใช่
งูมันกัดไอ้จ้าเหรอ
ใช่
พี่ปิมก็ต้องบอกมันสิไอ้จ้ามันจะรู้เรื่องอะไร
ใส่สมุดฝา
เดี๋ยวไปรอบหน้าต้องเอาพี่ปิมไปด้วย เพราะว่าไอ้จ้ามันก็ถามหาอยู่นะ ถามหาพี่ปิมอยู่เพราะว่าตอนนั้นส่งรูปไปแล้ว มันบอกว่าพี่ปิมเขาอยู่ที่ไหนนะว่า หนูก็ไม่เคยเห็นเลยเอาแต่เสื้อผ้ามาให้หนูใส่ว่างี้ มันก็ใส่มันก็สวยอยู่นะ เออ มันก็เอาชุดของพี่ปิมไปใส่นะ
เหรอ
เออป้าฟ้าเนี่ยเป็นคนหอบให้ ห่อให้แล้ว ไปถึง ไอ้จามมันก็ไปใส่มันก็อุ้ย แถวนู้นเขาก็มามองเต็มเลย
มันชุดใหญ่เกินไปอ่ะ
เหรอเขาก็มองดูว่าเขาว่าเออไอ้จ๊ะทำไมแต่งตัวสวยจังเลยว่ะ
ทำไมมันใหญ่อ่ะ
เออ
ไอ้จ้าใส่ไม่ได้หรอก ของไอปีมันใหญ่
ก็ไอ้ปิมมันก็เป็นเด็กน้อยมันก็ไล่ไล่เลี่ยกันไงพอพี่ปิมใส่ไม่ได้จ้ามันก็ใส่ได้
หนูใส่ได้
เออ ก็ได้ไปมันก็ไปใส่ปุ๊บมันก็สวยเขาก็มาถามมันเต็มเลยว่าไอ้จ้าไปซื้อที่ไหนวะ จ้าบอกว่า
อะไรจ๊ะ
อุ้ย พี่ปิมเขาให้มาว่างี้
ฮะ
พี่ปิมเขาให้มา มีแต่ชุดสวยๆเลยว่ะ แต่ลุงก็ถามเต็มเลยว่าไอ้จ้าไปซื้อที่ไหนนะเขาจะไปซื้อด้วย
เลยจะให้ซื้อใหม่เลยนี่มันเป็นชุดของฉัน
มัน ไม่มีที่ซื้อไง ของพี่ปิมเขาไม่มีที่ซื้อ เพราะว่ามันเป็นชุดสวยไงมันไม่มีที่เขาไม่มีที่ขายเนี่ย มีอีกไหมที่ให้จ้าน่ะมีอีกไหมยังเหลือไหม ให้ป้าฟ้าเก็บไว้ให้นะ โอเคไหม
โอเค